นี่ครับมีกล้วยหวานๆมาฝากน้องขันเงินนะครับผมก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ
จ้าก่อนลูก
อยู่กับกองทรายอันนุ่มๆกับหุ่นอันอวบๆของพังขันเงินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินเหมือนเดิมนะครับผม กับช่วงค่ำๆตะวันจะตกดินนะครับ วันนี้ก็ได้มีกล้วยหวานๆมาให้สาวขันเงินเหมือนเดิมครับผมก็ขอบคุณแม่ FC นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่จัดสรรหากล้วยหวานๆมาให้สาวขันเงินนะครับ ก็ เราไปป้อนกล้วยกันเลยนะครับ นี่ครับมีกล้วยหวานๆมาฝากน้องขันเงินนะครับผมก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ
จ้าก่อนลูก
โอ้ ทำสวยมาก โอ้ย เบาๆหน่อย เบาๆหน่อยสิจ้า
โอ้ ป้อนเกือบไม่ทันนะครับ กินเร็วมาก
ของโปรดของสาวขันเงินกินเร็วมากๆครับ
โอ้ยถึกมือ
โอ้ เอา แป๊บเดียวหมด
เคยที่อย่างนั้น เคยตัดเคยจาก
กินหมดก่อน กินให้หมดก่อน กล้วยสุกหมดแล้วนะครับเหลือกล้วยดิบ ขันเงินจะกินหรือเปล่าไม่รู้กล้วยดิบ ทำยังไงถ้าอยากกินทำยังไงจ้าก่อน จ้าสวยๆ ไม่เหลือครับ ดิบก็กินสุกก็กินนะครับ
แต่มันบ่มีหนังเลย คือบ่มีหนัง บ่คือคือบ่คือ
หมดแล้วนะครับเหลืออีกหวีสุดท้าย หวีสุดท้าย หมดก่อน กินให้หมดก่อนค่อยขอโอ้โห จะเอาอะไร กินให้หมดก่อน ไม่งั้นก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ ยังไม่ให้ กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน นี่หวยไม่ถูก ถ้าถูกหวยได้กินเยอะกว่านี้ ขันเงินไม่แม่นเลย หลายงวดแล้วไม่แม่นเลย มางวดนี้ก็ไม่ถูกอีก หมดหรือยัง
ขอบคุณจ้าก่อน บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบอสดูบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไหมบ๊ายบายก่อนเออนี่บ๊ายบายเออบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบอสดูข้างบน เห็ดอย่างคือเหลืองคือ หมดแล้ว โอ้นี่ลูกหนึ่ง
กล้วยหมด ก็กินสับปะรดต่อนะครับ อยู่กับ กองทรายอันนุ่มๆกับหุ่นอันอวบๆของพังขันเงินนะครับ ตอนนี้ก็ทำหลักไว้สองหลักนะครับผม ทำหลักไว้สองหลักนะครับเผื่อหลักนี้ก็ถ้า หลักนี้เราก็ต้องย้ายอีกนะครับเรา จะ สลับกันไปสลับกันมานะครับ ก็เผื่อไว้หลักนี้ถ้ามี ขี้มีเยี่ยวทุกวันทุกวันก็จะอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้องตากให้แห้ง แล้วก็จะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับทีละหลักวันละหลักไปนะครับ หมดกล้วยแล้วก็ กินสับปะรดต่อเลยนะครับพังขันเงิน สาวอวบอ้วนของเรา ครับ ดูหุ่นของนางครับหนาบึก กลมเหมือนยังกันเหรียญบาทเลยนะครับ กลมดิ่งเลยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ กับบ้านวันนี้ก็มียุงอยู่นะครับ ช่วงค่ำๆก็เริ่มมียุงแล้วนะครับเริ่มแล้วครับวันนี้น่าจะยุงเยอะนะครับ ช่วงตอนกลางคืนก็ อาจจะ ได้สุมไฟไล่ยุงให้น้องนะครับผม อาจจะสุมไฟให้น้อง ช่วงกลางคืนนะครับ ดูแล้วจะกินอะไรอีก จะกินอะไรอีกครับ ดูครับเริ่มเกา <laughs> หาครับหาครับ หาครับ โอ้เช็คกินหากล้วย โอ้ยหมดแล้ว วันข้างหน้าค่อยกินใหม่นะครับ เดี๋ยวแม่แม่ FC จัดหาให้นะคะ ก็ขอบพระคุณแม่แม่ FC ด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมจะได้ แจ้งเตือนโอ้โหเกาเกาเกา นี่ครับยุงกัดก็เริ่มเกาแล้ว <laughs> นี่เอาไม้เกาด้วยนะฮะ มีไม้เล็กๆก็ไปเกา เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ควันหลายกับสาวคำเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม